สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมา ผูกไส้ตะเกียง Coleman นะครับ ตัวนี้ แล้วข้างในมันจะมีอยู่ สองไส้นะครับ มีอยู่สองไส้นะแต่ตอนนี้ ผมจุดไปแล้วไส้หนึ่ง ก็เหลืออีกไส้หนึ่งอยู่ในถุง ที่ยังไม่แกะ ตัวนี้เป็นไส้ลวดนะครับ ไส้ลวด ตัวนี้ ไส้ลวด Coleman ครับ ผมจะมาผูกไส้ก่อนนะครับแล้วค่อย เผา ผมคิดว่าต้องเปิดน้ำมันชโลมไว้นะผมคิดเองนะ เปิด ออกมาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันชโลมตัวนี้ อ้าวง่ายบ้าง รอสักครู่หนึ่ง ทีนี้เรามาเริ่มเผาไส้กันเลยนะครับ เปิดวาล์ว ให้น้ำมันมันช่วยจะได้ไม่ ขาดนะครับ นี่จากที่ผมทำตัวนี้มานะไม่ขาด อ่าเร่งๆไปหน่อย จะได้ไม่ขาด คิดว่าจะไม่ขาดนะครับ คิดว่านะผมคิดว่านะ ครับตอนนี้นะครับเราก็เผาไส้ตะเกียง เสร็จแล้วนะครับ เผาไส้เสร็จแล้ว ลองออกมาดูดิ ปิดก่อนนะฮะนี่ตัวนี้นะครับที่เราเผากัน ตะกี้ รู้สึกว่าสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยแล้วนะ ไม่มีรูขาดแล้วนะ โอเคครับ